เล่าเรื่องหลวงพ่อ อี พี หกสิบสาม เรื่องพระพุทธรูปเป็นเหตุ มีคนมาถามอาตมาเรื่องพระพุทธรูปให้โทษ ของเก่าของแก่สวยงามให้โทษได้อย่างไร มีข้อพิสูจน์ประการใดข้อเท็จจริงอาตมาไม่เคยเชื่อ พระพุทธรูปคงไม่ให้โทษ แต่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะเหตุผลประการใด มีอะไรเป็นข้อพิสูจน์ว่าพระพุทธรูปให้โทษอาตมาเป็นคนไม่เชื่อต้องพิสูจน์ เมื่อสมัยที่อาตมายังไม่เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ยังอยู่วัดพรหมบุรี หรือวัดกุฎีลอย ตอนนั้นนั่งเจริญกรรมฐานมาพอสมควรแล้ว เมื่อ พ.ศ. สองสี่เก้าสี่ ถึง สองสี่เก้าห้า มีพระพุทธรูปองค์หนึ่งปางสุโขทัยเก่าแก่สวยงามมาก อายุเจ็ดร้อยแปดร้อยปี มีรูอยู่ที่แท่น เป็นของเจ๊เป้า จังหวัดสิงห์บุรี เมื่ออาตมามาอยู่โรงเรียน เจ๊เป้าทอดกล้วยแขกขาย อาตมาไปอาศัยกล้วยแขกเขาทานจึงเรียกเจ๊ เมื่อก่อนยากจน ต่อมามีครอบครัวเป็นร้านช่างทอง มีลูกสามคนเป็นด็อกเตอร์หมดแล้ว อาตมาส่งให้ไปเรียนฝรั่งเศสจบด็อกเตอร์มา เดี๋ยวนี้เป็นผู้พิพากษาอยู่ที่กระทรวงแล้ว เจ๊เป้าเรียกอาตมาว่าหลวงน้า เรียกแทนลูกเขา เขาบอกว่า หลวงน้าคะ พระองค์นี้พิกล ดิฉันสองสองคนกับเถ้าแก่ไม่เคยทะเลาะกัน พอถึงเวลาห้าโมงเย็นทะเลาะกันเชียว แปลกดีนะทะเลาะกันเป็นเวลา เขาบอกพอถึงห้าโมงเย็น ใจคอไม่ดีหงุดหงิดมาก ไปดูพระพุทธรูปที่เช่าไว้ไม่สบายใจ หลวงน้าช่วยดูพระองค์นี้ให้หน่อย อาตมาก็ดูนะ ดีนี่สวยเก่าแก่สมัยสุโขทัยยิ้มเสียด้วยสิ สวยคิ้วคอคิ้วต่อคอป้อง แต่มีรูที่ฐาน อาตมาก็บอกว่า เจ๊ตอนห้าโมงทะเลาะกันนี่หิวข้าวหรือไง ก็ทานข้าวเสียตั้งแต่สี่โมงสิ พอทานข้าวสี่โมงห้าโมงก็ทะเลาะกันอีกแล้ว เอ๊ะ อย่างนั้นทานข้าวเสียบ่ายโมงเป็นไง บางทีทานตอนสี่โมงอาจจะอึดอัดไปถึงตอนห้าโมง ลมขึ้นถึงได้ทะเลาะกัน เปลี่ยนทานบ่ายโมงก็ยังทะเลาะ เอาอย่างนี้เถอะเจ๊ เลิกทานห้าโมง สองทุ่มค่อยทาน เขาบอก หลวงน้าพอเปลี่ยนเวลาทานสองทุ่ม พอห้าโมงทะเลาะกันถึงสองทุ่มเลย เลยไม่ต้องทานข้าวเลยคืนนั้น ทะเลาะกันเป็นเวลามีประโยชน์ดี แต่เขาก็ไม่เคยนั่งกรรมฐาน สวดมนต์ก็ไม่เป็น สวดอรหังตั้งแต่อยู่โรงเรียน สามีเป็นคนจีนนอก อยู่ไทงังนครแต้จิ๋ว อาตมาไปสวดมนต์ที่เมืองจีนยังไปบ้านเขาเลย มันเป็นเรื่องน่าคิด อาตมาไม่เคยพบเลยว่าทะเลาะเป็นเวลา แต่ก็ยังไม่เชื่อแน่ว่าเป็นเพราะพระพุทธรูป อาตมาบอกเจ๊ขอยืมหน่อยได้ไหม เจ๊เช่าเขาไปเท่าไหร่ล่ะ หนึ่งพันบาทค่ะ เอ๊ะ ถูกดีนี่ เป็นพระเนื้อสำริดสุโขทัยสวยงามและลวดลายเรียบร้อย ขนาดสิบสองนิ้ว แต่มีรูที่ฐานเท่านั้น ดูพระองค์นี้แบบไสยศาสตร์ พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง ก็ว่ากันไปตามคาถาขนหัวลุก เอ ขลังดีนี่ องค์นี้ขลังดี อาตมาก็ขอยืมพระสุโขทัยองค์นั้นมาสิบวัน ก็มาสวดมนต์ไหว้พระนั่งวิปัสสนา และก็แผ่เมตตาบอกเทพที่สิงอยู่ในองค์พระพุทธรูปสุโขทัยองค์นี้ ขอให้ดลบันดาลเหตุผลว่าทำไมเจ๊ที่เช่าไว้นี้จึงต้องทะเลาะกัน จะต้องหาเหตุผลให้ได้ อาตมาก็อาราธนาเทพที่สิงองค์พระและแผ่เมตตาอย่างที่โยมทำกรรมฐานนี้ กรรมฐานนี้แหละ แผ่เมตตาทุกวันทุกวัน แต่มาต่อมาอาตมาก็ไปตลาดสิงห์บุรีเจ๊ก็เรียก แล้วบอกหลวงนะพิสูจน์ได้หรือยัง ว่าพระนี้เป็นกาลกิณีหรืออย่างไร ถ้าหากพระไม่ดีฉันถวายเลยนะ อยู่มาเกินสิบวันแล้ว แล้วก็บอกเจ๊ขอยืมต่อ ฝ่ายเถ้าแก่บอกไม่ต้องต่อหรอกถวายท่านไปเลย อาตมาบอกไม่ใช่อยากได้แต่จะขอพิสูจน์ อาตมาก็พิสูจน์ต่อไป ก็อาราธนาพระไว้เรื่อยๆ ได้ผลออกมาเลย หาต้นตอได้ ขอฝากญาติโยมไว้ด้วย สมมุติว่าเป็นวัตถุอะไรก็ตามได้มาเป็นอย่างไรบ้าง ขอให้โยมนั่งกรรมฐานแผ่เมตตาให้วัตถุนี้ เผื่อจะมีเทพสิงสถิตอยู่บ้าง เป็นของเก่าทรัพย์สมบัติของปู่ย่าตายายที่ให้ไว้ จะเป็นกรณีได้อย่างไร เดี๋ยวจะบอกหาต้นตอได้ แหม พระพุทธเจ้าลึกซึ้งเหลือเกิน มีเหตุผล อาตมาก็อาราธนาไว้ทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง คนที่วัดหัวบึงหลังอำเภออินออกไปหลายสิบกิโลเมตรได้ข่าวเล่าลือว่า อาตมาเทศน์มหาชาติเก่ง เทศน์กัณฑ์มัทรี เทศน์แล้วคนสลบไปเลย ไม่ใช่มัทรีสลบ คนฟังสลบ เมื่อสมัยหนุ่มๆนะโยม เขาร่ำลือกันนักว่า พระจรัญวัดกุฎีลอยเทศน์มัทรีเก่งนัก เขาเลยมานิมนต์อาตมาให้ไปเทศน์ที่วัดหัวบึง วัดหัวบึงอยู่หลังอำเภออินบุรีออกไปหลายสิบกิโลเมตร ตอนนั้นถนนเอเชียยังไม่มีอาตมาต้องไปมอเตอร์ไซค์ นั่งเรือยนต์ไปจอดที่อำเภออิน แล้วให้เขาเอามอเตอร์ไซค์มารับ นั่งท้ายมอเตอร์ไซค์ไปอีกสิบห้ากิโลเมตร ออกไปกลางทุ่งเป็นวัดสร้างใหม่ธรรมยุต อาตมาก็รู้จักกับสมภารดีด้วย แต่ไม่รู้จักเจ้าภาพ เจ้าภาพเขาเกิดสังหรณ์ใจอยากนิมนต์พระจรัญองค์นี้ เขาลือกัน นี่เกิดจากเทพสิงสถิตในพระองค์นี้นะ พอเรือจอดอำเภออินแล้วก็นั่งท้ายมอไซค์เอาคัมภีร์ใส่ย่าม เทศน์มัทรีเดินคาถาด้วย ตอนนั้นพูดแล้วจะหาว่าคุย ตอนนี้มันแก่แล้วเลิกเทศน์หลายสิบปีแล้ว ตอนนี้เสียงไม่เพราะ คนขับมอเตอร์ไซค์ขับไปถึงบ้านหลังหนึ่งก็บอกว่า แวะบ้านนี้ก่อนเถอะบ้านนี้ใจดีจัง เดี๋ยวผมจะไปส่งข่าวเจ้าภาพก่อน เจ้าภาพกับอาตมาก็ไม่รู้จักกันเลยนะ แต่ก็ทำให้ดลบันดาลมานิมนต์อาตมาไป อาตมาก็บอกว่าแวะทำไมล่ะไม่รู้จักเขา เขาบอกว่าแวะเถอะน่า เดี๋ยวผมจะไปส่งข่าวที่วัดอีกครึ่งกิโลก็ถึงแล้ว อ้าวแวะเป็นแวะมีสองคนตายาย ต้อนรับน้ำร้อนน้ำชาเลี้ยงอย่างดีและคุยดีมาก โยมก็เล่าประวัติว่าท่านครับ เมื่อก่อนนี้ผมบวชสิบห้าพรรษา เทศน์เก่งตั้งแต่ทศพรถึงนครกันไม่มีใครทาบติดอยู่สุโขทัย สมัยนั้นเขานิยมเทศน์มหาชาติเทศน์ทำนองหมด เทศน์ตามลานข้าว เทศน์ตามหมู่บ้านเขานิยมมากแล้วติดกัณฑ์เทศน์มากๆ ก็เล่าต่อไปเรื่อยๆ ผมมาอยู่นี้มีลูกห้าคนเป็นนายอำเภอสองคนไปรับราชการหมด อยู่กันสองคนตาตายในบ้านทรงไทยหลังใหญ่เลย อาตมาก็หันไปดูโต๊ะหมู่บูชา ไม่มีพระบูชาก็บอกโยมไม่มีพระบูชาหรือที่นี่ ไม่มีหรอกครับ อาตมาให้องค์หนึ่งไหมที่วัดมีเยอะ เขาทำพุทธาภิเษกที่วัดพิกุลทองหลวงพ่อแพรอาตมาเช่ามาสององค์จะให้องค์หนึ่ง ไม่เอาหรอกครับ ไม่เอาแน่ๆ โยมผู้หญิงน้ำตาร่วงเลย อาตมาก็ถามไปว่าพระไปไหนเล่า โยมก็เล่าประวัติว่า พระคุณเจ้าตอนผมบวชสิบห้าพรรษา ผมอยู่สุโขทัยไปเทศน์มหาชาติเทศน์ตามลานบ้าน ไปตามหมู่บ้านพรหมพิราม เลยไปพิษณุโลกเทศน์เก่งประชันสองธรรมาสน์ องค์นั้นว่าแหล่นี้ องค์นี้ว่าแหล่นั้นก็ว่าไป ผมเทศน์เก่ง พอดีเขาติดกัณฑ์เทศน์ มีพระสุโขทัยติดกัณฑ์เทศน์มาสามองค์ เขาถวายเป็นส่วนตัว ไม่ใช่พระภิกขุสังฆสะ ติดกัณฑ์เทศน์เป็นส่วนตัว พอดีปีนั้นผมจะสึกก็ถวายสมภารองค์หนึ่ง อีกองค์หนึ่งขอถวายไว้ที่หอฉัน และองค์นี้ผมรักมากมีรูอยู่ที่แท่น อาตมาก็สะดุ้ง แต่ทำเฉยไม่รู้ ไม่ชี้ชักจะเข้าเค้าแล้ว ผมสึกมาก็ล่องจากสุโขทัยมาได้ภรรยาที่พิษณุโลก ชอบกันตั้งแต่เป็นพระนักเทศน์ เมื่อได้กันมีเงินห้า มีเงินสี่บาทก็ทำมาหากินที่ชัยนาท แล้วก็มาจองที่ เมื่อก่อนหน้าโฉนดไม่มีใครอยากได้ก็มาจองเอาที่หัวบึง หลังอำเภออินออกไปไกล จองที่ได้ก็ทำนาสองคนตายายมีลูกขึ้นมาปัญญาดีหมด ผมมีโต๊ะหมู่อยู่ชุดหนึ่ง คือโต๊ะมุกไม่ใช่ของวัดนี้ ซื้อจากเรือโปเกไม่กี่บาท พอสึกก็เอามาด้วย และพระสุโขทัยรักมากผมก็เอามา สองคนตายายที่สวดมนต์ทุกวันนั่งกรรมฐานจนเก่งด้วย มีนาทำกินตั้งห้าร้อยไร่รวยมหาศาล เขาก็บอกต่อว่าพระพุทธรูปนี่ทำให้ผมมั่งมี ทำให้ลูกเป็นนายอำเภอ ผมเป็นชาวนาบ้านนอก แต่มีน้องชายอยู่กรุงเทพรับราชการกรมสรรพากรเลยส่งลูกเรียนกรุงเทพหมด ฝากเรียนกับอาเขาก็ได้ดิบได้ดีเป็นถึงนายอำเภอ ผมก็แก่แล้ว มาวันหนึ่งผมก็ไม่มีเงินเท่าไหร่หรอกครับ โจรปล้น เก็บเงินเก็บของไปมันก็ไม่เอาไปเท่าไหร่ แต่เอาพระพุทธรูปของผมไปด้วย ผมก็เสียใจร้องไห้ พอถึงห้าโมงเย็นผมก็สวดมนต์ตั้งมโนภาพขอให้พระสุโขทัยมานั่งอยู่ตรงนี้ อาตมาขึ้นบ้านนี้เกิดเทพสังหรณ์ทำให้มอเตอร์ไซค์ส่งที่บ้านนี้ ทั้งๆที่ไม่รู้จักกันเลย เป็นบ้านใหญ่ทรงไทยมีรางน้ำอยู่ตรงกลางจำได้แม่น มีหอนั่งในเรือน มีฝาปะกนแบบดันเข้าไปยังจำได้ชัด อาตมาบอกว่าจะให้พระบูชาก็ไม่เอา เขาบอกว่าพระคุณเจ้าไม่เอานี่ถูกปล้นไปตั้งเจ็ดแปดเดือนแล้ว ผมก็กราบบูชาดอกไม้ไม่ขาดเลย ถวายข้าวทุกวัน ใครๆบ้านเหนือบ้านใต้มาเห็นเขาจะให้สักองค์ ของเขามีเยอะก็ไม่เอาของใคร รักองค์นี้มาก เวลาสวดอรหังสัมมาก็หลับตานึกนะโมมโนภาพไม่ลืม ลืมตาเห็นแล้วมันเศร้าใจเหลือเกิน สวดอิติปิโสภควาเห็นพระพุทธรูปสุโขทัยนั่งยิ้มแฉ่ง นั่งกรรมฐานเสร็จแล้วแผ่เมตตาทุกวันตอนห้าโมงเย็นได้ความแล้วตรงนี้เอง นี่เรื่องจริงนะ ขอฝากด้วยแผ่เมตตาทำให้เทพที่สิงในองค์พระลำบากด้วยนะ อาตมาก็ถามว่าพระของโยมเป็นอย่างไร เขาก็บอกว่ามีรูแล้วมีอักษรขอมห้าตัว ผมเขียนของผมเองที่ฐานพระ ผมเอาเหล็กจารเขียนนะโมพุทธายะ อาตมาเคยดูที่ฐานพระมีรูและมีนะโมพุทธายะเป็นหนังสือขอมใช่แน่แต่ยังไม่แน่ใจ อาตมาก็นั่งอยู่สักครู่หนึ่ง เขาก็มาตามว่าการมัสซีขึ้นแล้ว อาตมาก็ไปเทศน์ปิดฉากบ้านนั้นไป โยมเขาบอกว่าผมสวดมนต์ตอนห้าโมงเย็น พอได้เวลาสวดมนต์ทีเดียวขณะสวดมนต์นึกถึงพระสุโขทัยนั่งอยู่ตรงนี้ แผ่เมตตาให้ขโมยมีความสุขไม่เคยแช่งเลย เอาเงินผมไปกี่หมื่นกี่แสนผมไม่เสียดายเลย เสียดายพระองค์เดียวมันไม่น่าปล้นปล้นเอาของผมไปเลยนะ เอาทองไปแปดบาทซื้อไว้จะให้รางวัลหลานที่เรียนหนังสือเก่งมันก็เอาไปซะ แต่ไม่เสียดาย เสียดายพระองค์เดียว อาตมากลับมาจากเทศน์ในวันนั้นมาถึงวัดมืดเพราะมันไกล ถึงประมาณสี่ทุ่มก็ไปดูพระ ใช่ตามที่โยมพูดทุกประการแต่ยังไม่เชื่อต้องขอพิสูจน์ต่อว่าเจ๊ไปซื้อมาจากใคร เจ๊บอกซื้อจากนายอิน อาตมาถามนายอินว่าทำไมเอาพระนี่มาขายเจ๊ ตาอินนี่อาตมารู้จักแต่ตอนนี้ตายไปแล้ว เขาบอกว่าแหมท่านเอ๋ย พระองค์นี้แปลกนะมาอยู่ที่หลานสาวสองคน ตามผู้ชายไปหมดตระกูล ผมไม่เคยมีแบบนี้ ผมก็โทษพระองค์นี้ก็ขายต่อไปให้เจ๊ไป อาตมาก็ถามว่าตาอินซื้อมาจากใคร เขาบอกว่าซื้อมาจากบ้านที่เขาเรียกว่าบ้านทับยา อาตมาก็ไปบ้านทับยา ไปถามโยมว่าขายพระไปให้บ้านตาอินใช่ไหม พระสุโขทัยเขาบอกใช่ครับ ผมขายไปห้าร้อย ก็เลยถามว่าเป็นอย่างไรถึงขายล่ะ เขาบอกว่าโอ้โหท่านเอ๋ย ถึงเวลาห้าโมงเย็นไม่รู้เป็นอย่างไร เมียผมด่าทุกวันเลย เมื่อก่อนไม่เคยด่า พอเลยห้าโมงไปแล้วค่อยยังชั่วหน่อย ผมก็นึกว่าเลือดจะไปลมจะมาแล้วมั้งอายุห้าสิบกว่าแล้ว ตั้งแต่นั้นผมก็เอาพระไปขาย พอขายไปแล้วเลิกด่าเลย อาตมาก็ถามต่อไปอีกว่าโยมไปซื้อมาจากใคร เขาก็บอกบ้านให้ อาตมาไปถามแล้วเขาก็รายงานว่าพอเช่าพระไปพี่น้องทะเลาะกัน ขึ้นโรงขึ้นศาล พอย้ายพระองค์นี้ไปยกฟ้องเลย แปลกจริงๆ แต่ก็ไม่แปลกหรอกเป็นกฎของเป็นกฎแห่งกรรมของคนที่แผ่เมตตาของเขา พอถามว่าไปเช่าพระมาจากใคร เขาบอกว่าซื้อมาจากบ้านวัดหนองสุ่ม วัดหลวงพ่อจวนสมัยเก่าโน้น หลวงพ่อจวนเป็นเจ้าอาวาสหรือยังไม่ทราบ อาตมาก็ไปตามไปเป็นบ้านเสือ เลยต้องไปพิสูจน์ ก็เรียกไปถาม เพราะคนข้างบ้านเขาพาไป อาตมาก็บอกว่าโยมอย่าว่าอย่างโน้นอย่างนี้ อาตมาเป็นพระภิกษุ อยากจะมาถามดูว่าพระของโยมที่เช่านั้น อยู่บ้านหัวบึงเลยหลังอำเภออินไปน่ะ โยมไปปล้นเขามาจริงหรือเปล่า ขอให้พูดความจริงเถอะ อาตมาไม่ได้มาสอบสวนจับโยมเป็นจำเลยหรอก โอ้โห ชักปืนจะยิงเราแล้ว ท่านมาสืบหรือยังไงนี่ เอาเสียเลย ปะไล อาตมาก็ว่าเมตตาคุณังอรหังเมตตาเพียง เอาปืนลงไปเลย เมตตาเก่งเหมือนกันนะ จะฆ่าเราเสียแล้ว ก็สรุปว่าไปปล้นเขามาแล้วก็ขายไปเป็นแถว ไปอยู่บ้านไหนเวลาห้าโมงเย็นทะเลาะกัน แหมจับได้ตอนแผ่เมตตานั่นเอง แต่โยมคนนั้นก็มิได้ไปแช่ง พอได้ความแล้วอาตมาก็เอาพระไปบอกกับเจ๊เป้าว่าพบเจ้าของแล้วและเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ให้ลูกศิษย์ที่ขับเรือให้เอาเงินมาหนึ่งพันบาท บอกว่าขอซื้อ บอกเจ๊ว่าขอซื้อจะเอาไปคืนเจ้าของ เจ้าของร้องไห้ เจ๊ก็เชื่ออาตมา เอาละถ้าเป็นอย่างนั้นฉันถวายเลย ผลสุดท้ายอาตมาก็เอาไป ห่อผ้าหลายชั้นใส่เรือไปให้ลูกศิษย์ขับไปที่อำเภออินแล้วส่งคนทางโน้นมารับ อาตมาไปถึงก็บอก โยมเอาพระมาให้ เขาก็บอกโอ๊ยไม่เอาเจ้าค่ะท่านไม่เอา ไม่ต้องไม่ได้องค์นั้นไม่เอา ผมมโนภาพเพ่งกสิณของผมของผมครับ เมื่อตอนบวชผมเพ่งกสิณได้ ผมเพ่งกสิณพระองค์นั้นมานั่งแล้วผมก็สวดมนต์แผ่รัศมีเหลืองอร่ามผมสบายใจครับ ผมไม่เอาหรอกครับ อาตมาก็แก้ผ้าห่อให้เขาดู โยมเห็นเข้าน้ำตาร่วงเลย สักประเดี๋ยวไม่คุยกับเราเสียแล้วไปสรงน้ำปิดทองสวดมนต์เสียสองชั่วโมงวันนี้สวดให้คุ้มกลับมาแล้ว เสร็จเรียบร้อยจึงมานั่งคุยอาตมาก็เล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนอวสานให้ฟังบอกว่าที่อาตมามาเทศน์วันมหาชาติไม่รู้จักกันเลยนะ และบ้านโยมอาตมาก็ไม่รู้จักคนขับมอไซค์บอกให้มาส่งบ้านนี้ก่อนนี่เห็นไหมทำให้เทพสังหรณ์ดลบันดาลเข้าบ้านนี้ได้ ได้พิสูจน์ออกมาแล้วโยมก็สนองพระเดชพระคุณควักเงินมาถวายสองหมื่นบาท อาตมาก็บอกว่าสตางค์เดียวก็ไม่เอา ห้าแสนก็ไม่เอาเลย ก็เล่าเหตุการณ์ว่า อาตมาเอาเงินไปให้ที่ร้านช่างทองแล้วเขาไม่เอาเขาถวายเลย เขาขอถวายอาตมาอาตมาก็ให้โยมต่อไป เหตุการณ์บ้านเจ๊ก็ดีขึ้นตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยทะเลาะกันจนบัดนี้ ขอฝากญาติโยมไว้ เพราะฉะนั้นของบางอย่างเป็นพิษเป็นภัยสำหรับเจ้าของไม่ควรซื้อไว้นะ ขอฝากไว้ด้วยไม่ใช่พระพุทธรูปให้โทษนะ พระพุทธรูปไม่ให้โทษใครแน่แต่เจ้าของหวงแหนได้มามิชอบ ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ด้วยเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรอาตมาเชื่อหมื่นเปอร์เซ็นต์เพราะไปพิสูจน์มาเอง